วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบแรงดัน Power Supply Series RSP กันนะครับ โดยเราครับเริ่มที่รุ่น RSP 1512 นะครับ ก็คือ 1,500 วัตต์ 12 โวลต์นั่นเองครับ โดยขนาดรอบๆตัวเครื่องเนี่ยจะแสดงค่าได้ดังภาพมุมซ้ายบนเลยครับ เราทำการทดสอบโดยใช้เครื่อง DC Electronic Load ต่อเข้ากับ Power Supply นะครับ โดยเมื่อทำการเปิดเครื่องเนี่ย ค่าแรงดันที่ได้กรณีต่อโหลดนะจะอยู่ที่ 12.04 โวลต์นะครับ ซึ่งมีค่า Output ที่ได้ตาม Data Sheet ครับ ต่อมานะครับจะเป็นรุ่น RSP 3000 วัตต์ 24 โวลต์ Output นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะมีขนาดของกำลังไฟฟ้าที่ใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วนะครับ แล้วก็ขนาดของรอบๆตัวเครื่องเนี่ยจะแสดงได้ดังภาพมุมซ้ายบนเลยครับ โดยเราครับทำการทดสอบเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับ โดยค่าแรงดันที่ได้กรณีต่อโหลดจะอยู่ที่ 24 โวลต์ Output นะครับ ซึ่งเห็นว่ามีค่าใกล้เคียงกับ Data Sheet รุ่นนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบแรงดัน Power Supply ของเรา ทางเรามีทั้งหมด 2 คำถามมาถามคุณผู้ชมครับ ถ้าท่านใดตอบถูกเนี่ยจะได้รับรางวัลพิเศษจากทางเราไปเลย โดยข้อแรกครับรุ่น RSP มีพัดลมระบายอากาศรุ่นละกี่ตัว ข้อ 2 ครับ ขนาดของแรงดัน Input และ Output ทั้ง 2 รุ่นนี้มีค่าเท่าไหร่ หากท่านใดรู้คำตอบสามารถตอบใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และก็จะได้รับรางวัลพิเศษจากทางเราไปด้วยครับ